สวัสดีจ้าทุกคนโอ้ย อันนี้ยายบลบ่ใครแน่นวะ ตากแดดไปอย่างวะตินะตอนนี้กำลังเที่ยงนะคะทุกคน เที่ยงกว่าๆยายบลตากแดดจะไป หน้าปากซอยนะคะจะไปหน้าปากซอยไปทำอะไร ยายบลจะไปนวดผ่อนคลายซะหน่อยนะทุกคน ตั้งแต่ไปล่าไว้แล้วเนาะมีแต่ไปกับไปมีแต่ยางกับยางมีแต่แบบ ไอเนี่ย ก็เลย รู้สึกว่ามัน ตึง เลยจะไปซื้อยาแล้วก็จะไป นวดผ่อนคลายหน่อยนึง เนาะตอนเย็นก็จะมีโปรแกรมออกลันลากันอีก เพราะว่าหน้าหาดมีงานเนี่ยทุกคน หน้าหาดมีงานเมื่อแลง มีดนตรีมีอะไรด้วยนัดกับน้องทิพย์น้องวัวน้องเจนแล้วก็ไม่แน่น้องนีอาจจะมาสมทบอีกคนหนึ่งนะคะก็จะไปกัน มิจะ โอ้ ลันลากันทั้งนั้นเลยแหละ เดี๋ยว เราเบิ่งว่าสถานการณ์ของเราจะเป็นไปตามแผนไว้ไหมเนาะ ไอ้ผมก็จะ ไปหานวดไปหากินหวานกินยาก่อนพี่น้อง แดดโหแดดช่วง มีหน้าก่อนจะสงกรานต์นี่มันร้อนมากเลยนะ ยายบลก็เลยแบบรู้สึกไม่ค่อยสบายตั้งแต่วันที่ ไปยางอยู่สะพานนั่น ท่าเทียบเรือลาวัยแล้วล่ะกับพ่อใหญ่เคลาน่ะ ถามว่าพ่อใหญ่เคลา บ่ได้มาหาบ่ บ่ได้มาค่ะพ่อใหญ่เคลาก็ พักผ่อนอยู่กับบ้านของโทมัส เนาะ พักผ่อนอยู่บ้านโทมัส ก็มื้อใดเราอยากมาเลยเราก็สิทักมาหา แล้วก็ต้องการพักผ่อนเราคือกันล่ะอยู่หันเพิ่นก็มี สระว่ายนงว่ายน้ำเนาะทุกคนมันก็บ่ได้ ยากอีหยังคันเพิ่น ฮ้อนเพิ่นหยังเพิ่นก็ลงเล่นสระว่ายน้ำลมลื่นดีนะถ้าเพิ่นจะไปทะเลเพิ่นก็ขี่รถตอดออกไปคราวเดียว หาดยะนุ้ยหาด ลาวัยอีหยังเนี่ยมันก็ใกล้ๆ แต่ว่าคัน คำว่ามาที่ป่าตองก็คือ นอกจากอยากเปลี่ยนบรรยากาศกับอยากมาหายายบลแค่นั้นเนาะ เราก็จังสิมาประมาณนั้นล่ะ ก็ บางคนก็สิ คิดว่าอ้าว คบกันแบบใด คือบ่ไปอยู่นำกัน ไม่จำเป็นนะคะทุกคนเพราะว่าเราคบกันแบบเพื่อนเราไม่ได้คบกันแบบ คนรักหรือว่า คู่ผัวตัวเมียนะคะมันไม่ใช่ตรงนั้น เพราะว่าเราเพิ่งจะรู้จักกัน ก็เพิ่งทำความรู้จักกันก็เลยคบกันแบบเพื่อนไปก่อน ต่างคนก็ต่างอยู่คิดถึงก็มาหากัน ไปกินข้าวกินน้ำนั่งเว้านั่งจากัน ไปเล่นไปเที่ยวน้ำกันนะคะก็ไม่เป็นไร เอาละให้อิสระเสรีต่อกันคำว่าเพื่อน ไม่มีอะไรมากมาย ชิวๆ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวยายบลจะออกหน้าปากซอยเลยเดี๋ยวจะ นี่มันเป็นคลองบางวาเด้อทุกคนนี่ด้านนอก ยายบลจะไปหาร้านนวดจักหน่อยก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
ก็นำมันเบิดทุกช็อตเลย โอ้ยหลังเจ้าแข็งอีหลีเด้อ
ค่อยๆนวดเนาะ
อืม
มันแข็งมันเจ็บ
อืม
ข่อยปวดหัว
เดี๋ยวก็นอนหงายก็ได้นวดหัวนวดหยังพร้อม
มาเจอ FC พี่น้องมาเจอ FC หมอนวด มาตั้งในขามทางมาเลยยายบลมาพี่มาพี่
อืม ก็จำแต่ได้เนาะ
จำกันได้เสยอยู่นี่แม่
นำมาตั้ง3 ปีกว่าแล้ว ยายหยังก่อนนะ แต่ยายเจิมยายเจิมนั่น
ยายเจิม
เออ
ยายเจิมก็ใกล้สิกลับแล้ว
อืม
ใกล้สิได้กลับสวีเดนแล้ว
ก็ยังว่าเราเก่งเด้อเราไปเดินทางคนเดียวเราว่าไปเฮ็ดมันไปลงเครื่องอยู่ตกโฮมหั่นว่า
อุ้ยข่อยไปต่อเครื่องอยู่อิสตันบูล
อืม
อิสตันบูลข่อยบ่เคยไปจักเทื่อนะอิสตันบูลเมืองมันใหญ่ใหญ่ ตอนที่ไปรอบล่าสุดนะ
ตากแดดจนดำเบิดคนขาว
แม่นแม่นว่าตากเมื่อวานนี่โอ้ยสุดยอด นี่ล่ะสีจั่งซี้ดอกฝรั่งมันจังมา <laughs> มันบ่มาดอกขาวดอนนั่นน่ะ
จังได๋ก็ได้กลับมาเหยียบดูมามันก็ต้องภูเก็ต
มา
อีหลีเด้
บ่เคยอยู่
แล้วเจ้าก็เคยขอก็ตามเจ้าอีกที่เจ้าเทคแคร์อีกคนใหญ่หนึงนั่นน่ะ
มีเตอร์
เออ
มีเตอร์เดือนหน้าแล้วก็มาละ
แต่ว่าบ่ได้มีหยังเลยได้ชงกาแฟ
พ่อใหญ่ที่คบกันอยู่นี่เพื่อนแนะนำมาให้นี่ก็ คบกันเป็นเพื่อนไปก่อนน่ะเราก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรานี่แหละ ประเภทเดียวกันเบิดพวกตัดผ่าตัดต่อมลูกหมาก
คบกันเป็นเพื่อนน่ะได้โดนที่สุด
แม่น คันคบกันเป็นแฟนมันหึงมันนั่นมันนี่โอ้มันเรื่องมาก ยังบ่ทันได้ลงเอยกันเลยหรอกคนนั้นคนนี้หรอก
เขาเลยแบบว่าขอดูแลกันตอนเฒ่าดีกว่าเนาะ
แม่น
ความรักมันบ่นี่ดอกขอดูแลกันขอให้ซื่อสัตย์ต่อกันดีกว่า
โอ้ยรุ่นเราแล้วมันเบิดเวียกเบิดยางแล้วมันบ่นั่นดอก
แม่น อืม ให้มีความสงสารกันให้มีความซื่อสัตย์ดูแลเราแล้วก็อย่ารังเกียจครอบครัวเรา
แม่น
แค่นั้นจบ
ครอบครัวเราก็บ่ได้มาวุ่นวายหยังมากมายดอก
เขาก็อยู่ของเขาเขาก็นี่
ก็คอยดูแลอยู่ห่างๆขาดเขินเราก็ส่งให้แหน่ก็แค่นั้น
อืม บางทีเขา แม่นแล้วครอบครัวเฮาลูกเฮาหลานเฮาพ่อเฮาเนาะ
แม่น
เห็นบ่ล่ะอีนั่นนั่นที่ว่าส่งเงินมาสร้างบ้าน
เออ
ยกให้ นั่น
เนาะจนมันตายเนาะจนมันผูกคอตายเนาะ
ลูกสาวน้อยเพิ่นเออเห็นบ่ บัดทีนี้
ดังทั่วโลกเลยตอนนั้น
ดังทั่วโลกทั่วฮอดประเทศนอก
เออดังทั่วโลก
ความคิดของไผของแม่
แม่รักลูกบ่เท่ากัน
อืม
เห็นลูกได้ผัวฝรั่งก็ว่าแต่ลูกสิสบาย
เป็นเนาะ แม่น ตายอยู่บ้านมันอยู่บ้านไหนยามมัน
เออว่าแล้ว
ไปไสดอกนั่นมันเงินมันสา
แม่น มันสาปแช่งเนาะ
อืม
มันเฮ็ดเขียนจดหมายสาปแช่งพู้น ไผล่ะสิกล้าอยู่บัด
แม่ก็คือกัน
พากันได้ไปเที่ยวไสบ่ล่ะนี่อยู่ตลาด
บ่
เช้ามาก็อยู่ตลาด
ส่วน อืม
ผักมันแม่นกูเห็นมึงอยู่แต่กับโทรศัพท์แล้วว่า
อืม
มึงเฮ็ดไปหยังล่ะนี่ ไปไสแต่ละมื้ออยู่กับโทรศัพท์อยู่กับเรือนเจ้าของเมาะๆแมะๆอยู่หั้นล่ะ อันหลังจากเฮ็ดของขายแล้วธุระเจ้าของแล้วก็เฮ็ดคลิปเว้าเมาะแมะๆอยู่กับโทรศัพท์เจ้าว่า
อืม
คนบ่เข้าใจ
อืม คนนั้นเขาก็นำ อ่า ยายเพ็ญเมียฝรั่งน่ะเนาะ
เย็บเพี้ยนนั่น
เอออยู่บุรีรัมย์อยู่
โอ้ข้อยบ่อยากเว้าดอกโอ้เจ้าเบิ่งเอาอยู่สารคาม
อืม เขาก็นำเราตลอด ที่ผัวเราเกษียณแล้ว
พ่อใหญ่ทิม
เออไปยายทิมมื้อนี้ก็ไปตัดกล้วยกัน
ยายทิมผัวเรา
อืมนั่นล่ะลง YouTube เอา
นี่ นิดานวดแผนไทยจ้ะยายบลมา
เออ
ยายบลมานวดมื้อนี้โอ้เบิ่งเอาผู้ใดไปเก็บดอกแคมาตากนี่ ผู้ใดไปเก็บดอกแคได้ดอก ไปได้ดอกแคมาแต่ไส
ผู้จัดการเพิ่นไปเก็บมาแต่เช้า
อืม
เห็นว่านี่
นิดานวดไทยนะคะทุกคน
แกออก
โอ้
อันแม่บลคนโคราชน่ะนะนี่เด้
แม่น
เฮ็ดของแกหลายปี
บัดนี้เฮ็ด บัดนี้เฮ็ดเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินนี่
แกสิเอา
เอาไปลวก
แกไว้ก็กินได้หลายมื้อ เอาอยู่บ่ อยากกินอยู่บ่
กินแต่ว่ามันบ่มีเวลาสิไปเฮ็ดดอก
เออแม่น
กินกับลาบกับก้อย
โอ้ยกินเป็นกินเป็นคือกัน
ป่นกับแจ่ว
อืม
เออ
ผู้จัดการเพิ่นไปเก็บมาแต่เช้าพุ่นน่ะ
ไปเก็บไสล่ะ
เก็บมาแต่อันบ้าน
ไปทางไหนผู้คนไปหมดเช้ากระทู้กระทู้อืมกระทู้
กระทู้อ๋อ ผักอยู่กระทู้บ่
เก็บมาแตะบ้านหัวหน้า เออบ้านอันนั้นบ้านเจ้านาย
ลวกลวกแล้วบัดนี้อันลวกแล้วเราปั้นปั้นน้ำเอาดีๆใส่ถุงมัดดีๆแล้วใส่ซิปไว้
จ้ะ
บัดยามสิกินก็จั่งค่อยละลายเอา มาละลายออก อุ่นเอา
อันนี้
มันเก็บไว้ได้กินโดน
โอ้ผักเหลียง
อันนี้อันเราเฮ็ดจั่งซี้แล้วอั่นคันบ่ลวกมันก็สิ
เพิ่นก็สิไปลวกนั่นแหละ
เออ ก็ต้อง
เออ
เลี้ยงไว้เขาเจ้าลวกเขาเจ้า
ลวกเลี้ยงไว้ อืม
อืม โอ้ยเฮ็ดดีเนาะ
อืม
กินกับลาบปลาดุกสุดยอดข้อยก็มักคือกัน
เจ้าก็มาไปสั่งลาบปลาดุกไว้ใหญ่ๆลวกมา
เออกินกับลาบ มาคันมาลวกมันก็ขมเนาะ
อืม
แม่นเอออิจฉาเด้ได้กินของบ้านเราอยู่
ขมๆลำๆเนาะ อืม อยู่นี่กินแต่ของบ้านเฮาล่ะเพิ่
กินกับ
ยังพอหนูมาว่าแต่เขา
นส่งมาจาก
กับลาบปลาดุกกับป่นนี่แหล้วข้อยบ่ได้อยู่บ้านนะนี่ข้อยก็บ่ได้กินซั่วข้อยเมือมันสิบ่วายก่อนล่ะบุอยู่บ้านเราก็หลายอยู่
อืม
อยู่บ้านก็มีพอได้กิน
คนนั้นมาแต่บ่ขึ้นใหม่เฮานอนแต่ที่ออกมา
อืม โอ้พนักงานงานนวด
จักว่า
เพราะว่า
ใส่เสื้อ
อืม
มันคือได้กินแดง
สีส้มๆนี่เด้อของนิดา
สีสมเบิดเออมีดาสาม
นิดา โอ้เอานั่นล่ะขอบคุณหลายๆเดี๋ยว
จ้าเป็นนวดหรือบ่จ้ะนวดแล้ว
นวดแล้ว
นวดเอาลงมาไหม
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ เนี่ยทุกคน โอเคจ้าไปบัดนี้กลับบ้าน พอดีน้องเขาจะมาหาละน้องนีจะมารับพากันไปกินอาหารอีกก่อน ไปเลาะอีกก่อนพี่น้อง